พอกระเทียมเหลืองกรอบดีแล้วให้เราตักขึ้นได้เลยครับ พักไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ให้เราใส่น้ำเปล่าลงไป1 ลิตร ใส่รากผักชีทุบลงไป3รากครับเพิ่มความหอม ผงปรุงรสรสหมูครับครึ่งช้อนโต๊ะ พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้ใส่หมูสับลงไปครับวันนี้แจ็คใช้ทั้งหมด400 กรัม ยีให้กระจายตัวออกด้วยครับ ตามด้วยลูกชิ้นหมูครับลูกชิ้นหมูนี้ตามชอบได้เลยแจ็คใส่ประมาณ1กำมือ ทีนี้ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา1ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสครับตามชอบ แจ็คใส่ลงไปเล็กน้อยนะนิดหน่อยเอง น้ำพริกเผาครับ1ช้อนโต๊ะ ใส่พริกป่นลงไป1ช้อนโต๊ะ ถั่วลิสงคั่วป่นครับ3ช้อนโต๊ะกุ้งแห้งครับ2ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันก่อน นะครับพอเข้ากันได้แบบนี้แล้วปิดแก๊สได้เลย แล้วใส่น้ำมะนาวคั้นสดครับ3ช้อนโต๊ะ กระเทียมเจียวครับที่เราเจียวไว้เมื่อกี้ เพิ่มความหอม แล้วก็ต้นหอมผักชีซอยครับ อันนี้ตามชอบนะ พริกไทยป่นอีกเล็กน้อย นี่ครับ แดงดีจังเลยนี่ โอ้โห จะทานกับเส้นหรือทานกับข้าวก็ได้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ